มันมีอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งครับ
ยังไงครับ
คือมันมีจังหวะที่มันเป็นไลฟ์ธรรมดาแล้วไลฟ์พูด
อืม
แต่ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมเห็นน้องๆเด็ก ๆ มันชอบเอาโปรไฟล์นักฟุตบอลอะ
โปรไฟล์นักฟุตบอล
อย่างเช่นมันเอาหน้าเมสซี่มาใส่โปรไฟล์ตัวเอง
อ๋อตรงรูป
ใช่เป็นรูป
รูปโปรไฟล์โอเคโอเค
โปรไฟล์ใช่ แล้วก็ทีนี้มันเอามาใส่เป็นของตัวเอง ผมก็คิดออกตอนนั้นเลยว่าเฮ้ยกูสัมภาษณ์เมสซี่นี่หว่า
เฮ้ย
กดเชิญขึ้นมาเลย แต่เป็นเสียงเด็ก
เอ้ยเดี๋ยวนะเขาเชิญอ๋อเหมือนอันนี้คือไลฟ์ทาง
สามารถ
TikTok
TikTok แล้วมันสามารถเชิญคนที่ดูแชทอยู่ขึ้นมาได้
อ่า อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับ
โอเคโอเค
ผมก็จินตนาการเลยกูสัมภาษณ์นักเตะระดับโลกอยู่
หมายความว่าถ้าเกิดลุงเอไลฟ์อยู่แล้วพี่เข้าไปดู
อ่า ใช่ ผมจะเชิญได้
ลุงเอสามารถเชิญพี่เข้าไปร่วมจอยในการไลฟ์นั้นได้แล้วก็เห็นหน้าพี่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ การพูดครับ ไม่เห็นครับจะเห็นแค่เป็นโปรไฟล์แล้วก็เสียงออกมา
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยอ๋อในเมื่อโปรไฟล์คุณเป็นเมสซี่ใช่ไหมเชิญเมสซี่ขึ้นมาครับอย่างนี้เหรอ
อ่าเมสซี่มา แต่มันเป็นดันเป็นเสียงเด็กไง
โอเค
แต่ทีนี้เด็กมันก็ตามน้ำกับผม
ยังไงยังไง
มันมีคลิปอันนึงไวรัลก็คือเมสซี่พัทลุง
เออ
สวัสดีครับ คุณคือ ผมเลียวเนลเมสซี่ครับแล้วแบบนึกออกไหมครับมันใช่ใช่
<laughs> ทองแดงทองแดงหน่อยอย่างเงี้ยเหรอโอเค
ผมเลียวเนลเมสซี่ครับ ภาษาไทยคุณได้ไหม เข้าเมืองตาหลิวมันก็ตอบตาหลิวกิ้วมั้ง แล้วพอมันเป็นเมสซี่อะพี่ นึกออกไหมคนมันดูแล้วเอาตัดไปลงอะคลิปมันไวรัลมากอะแบบนั่นแหละครับผมเออ
มันเพียวมากนะคือว่าโอเค
ใช่ใช่มันเลียวแล้วมันแบบ มันไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรนะมันเกิดขึ้นสดๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
<laughs>
แล้วเด็กมันตอบมันแบบ เมสซี่คุณเป็นคนจังหวัดอะไรครับ จังหวัดพัทลุงครับเออเมสซี่อยู่พัทลุงอะไรอย่างเงี้ย อืม
โอเคผมรู้แล้วว่า
อ่า
ทำไมคนถึงชอบดูทำไมคน
มันคาดเดาไม่ได้
เออมันคาดเดาไม่ได้
ใช่ว่าอะไรจะเกิดคำตอบมันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นขวัญใจของแบบบรรดาน้องๆหรืออย่างที่ลุงเอบอกว่าต่อให้คนที่อายุมากกว่าก็ยังรู้สึกแบบเอ้ยมัน
ใช่ใช่
enjoy ว่ะ
ใช่ครับผม
มันไม่ได้มีพิษมีภัยอ่ะโอเค
ใช่ใช่ใช่มันล้างมันถอดสมองเลยอ่ะมันแบบ
มันก็
<laughs> คุณต้องแบบอย่ามีแง่ว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นไม่ได้มันเกิดขึ้นได้หมดในไลฟ์ผม
คืออย่าไปหวังว่าเอ้ยจะมาดูแล้วจะได้อะไรจากลุงเอ
<laughs> ไม่ได้อะไรครับ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยครับแบบนอกจากใช่ใช่
แต่อย่างน้อย ได้ความผ่อนคลาย
ใช่ใช่ได้ผ่อนคลายได้ relax อะไรอย่างเงี้ย